ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมคิดว่าจะเป็นอย่างไรครับถ้าเกิดว่าเดอะอันตัวจริงนะฮะกับเดอะอันตัวปลอมสุ่มห้องแล้วบังเอิญมาเจอกันนะฮะใน map Toilet Tower Defense นะครับและสำหรับคลิปนี้นะฮะผมจะทำให้สิ่งนั้นเป็นจริงครับเพราะว่าคลิปนี้เราจะมาทดสอบสังคมนะฮะใน map Toilet นะครับว่าถ้าเกิดเดอะอันตัวจริงกับตัวปลอมไปบังเอิญเจอกันใน map ธรรมดานะฮะตัวจริงกับตัวปลอมเนี่ยจะสามารถขอของคนใน map ได้หรือเปล่าและใครจะได้เยอะกว่ากันนะฮะและผมคิดว่าเพื่อนๆเนี่ยมีคำตอบอยู่ในใจแล้วนะครับผมแต่เราก็จะทำให้ดูครับดูซิว่ามันจะเป็นตามความคิดในหัวเราตอนนี้หรือเปล่านะฮะอย่าเพิ่งรีวิดีโอกันนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะฮะคลิป Toilet ก่อนหน้านี้ผมบอกว่าผมจะเลิกเล่นแล้วและผมจะเลิกเล่นจริงๆนะฮะคลิปนี้เนี่ยเป็นกรณีพิเศษที่เราจะมาอัดคลิปเฉยๆนะครับก่อนอื่นเลยต้องบอกก่อนคลิปก่อนหน้านี้ผมให้ท่านผู้ชมนะฮะมาคอมเมนต์ใต้คลิปนะฮะว่าอยากได้ตัวละครอะไรในตัวผมนะครับซึ่งก็มีอยู่ประมาณนี้นะฮะแต่ผมคงต้องบอกว่าท่านผู้ชมเนี่ยต้องผิดหวังแล้วครับเพราะว่าของในตัวผมทั้งหมดนะฮะพี่เขาหุงจองแล้วครับ อือฮึใช่ครับผมพี่เก้าหุงนะฮะทำการอ่าเขาเรียกว่าอะไรวะอ่าเทคโอเวอร์เหรอ <laughs> นะฮะทั้งหมดแล้วครับผมและเราก็จะให้พี่เก้าหุงเลยฮะเสียใจด้วยนะสำหรับคนที่อยากได้นะฮะเพราะงั้นแล้วนะฮะใครอยากได้นะครับให้ไปทวงเอาที่ช่องพี่เก้าหุงนะฮะอือฮึไปคอมเมนต์เลยพี่เก้าหุงขอเถอะพี่ผมอยากได้เอาลูกกูกดเข้ามาอะไรเนี่ยนะฮะมาผมคงต้องให้พี่เก้าหุงทั้งหมดแล้วครับเพราะว่าผมไม่ได้เล่นแล้วพี่เก้าหุงบอกว่าพี่หุงอยากได้นะฮะเอาแล้วไม่กดเปิดเล่า
เปิดแล้ว
โอเคเอาไปให้หมดเอาไปให้หมดเลยไม่ได้รู้สึกเศร้าเลยนะรู้สึกโล่งซะด้วยซ้ำนะฮะโอ้ในที่สุดเนี่ยเราก็จะได้เลิกเล่นแมปนี้สักทีนะครับ
เนี่ยก็ตัวพวกนี้ก็ตัวพวกนี้เขาหามาให้ไงเออ
ใครหามาให้ซื้อเองหมด
เขานี่ไงนี่ไงตัวเองตัวเองซื้อตัวเดียวนี่บัดดี้
มั่ว มั่วแล้ว
เขาเอาของตัวเองไปแจกแล้วเขาก็หาคืนมาให้ไง
มั่วแล้ว
ไม่มั่ว
โอเคหมดแล้วเอาไปใครอยากได้นะฮะไปทวงเอาที่ช่องพี่เข้าหุงนะครับ
ความจริง
ไปทวงเอานะฮะ โอเคสำหรับวันนี้นะฮะเรามาอัดคลิปกับพี่คิวนะครับไอตัวปลอมเนี่ยคือพี่คิวนะช่องสิบสี่คิวนะครับเดี๋ยวเราจะสุ่มไปห้องธรรมดานะฮะและดูปฏิกิริยาของคนในห้องธรรมดาดูซิว่าระหว่างตัวจริงกับตัวปลอมสุ่มมาเจอกันเนี่ยใครนะฮะจะขอของคนในแมปได้มากกว่ากันครับเราเข้าไปเนี่ยเราจะไปแสดงเหมือนเราไม่รู้จักกันนะพี่แล้วเราจะตอบโต้กันนะจะด่ากันนะโอเคปะ โอเคไปงั้นไปกันเอาล่ะและตอนนี้เราก็มาแล้วนะครับเดี๋ยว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 เราจะแกล้งเราจะแกล้งเฮ้ย โลกกลมว่ะ <laughs> ไอตัวปลอมอ่าเอาแล้วเอาแล้วอ้าวคนคนสนใจแล้วฮะคนสนใจแล้วกูตัวจริง <laughs> กล้าพูดมึงสิตัวปลอมอ้าวเอาแล้วเอาแล้วเฮ้ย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 เอาแล้วเอาแล้วมันตัวปลอมอย่าไปให้ของมันนะอย่าไปให้ของมันนะทุกคนนี่พี่อันตัวจริง <laughs> เออไอ้นั่นมันตัวปลอมตัวจริงไม่พูดคำหยาบอ๋อเอาดีเอาดีเอาเด็กเข้าข้างไว้เด็กเข้าข้างเด็กเข้าข้างว่ะใครให้ตัวแดงผมให้ออกช่อง <laughs> มันตัวปลอมทุกคนมันตัวปลอม
เห็นไหมคนมารุมตัวปลอมเยอะกว่า
อย่าไปให้ของมันนะอย่านะแล้วใครเพิ่งเทรดมารัวๆเลยวะเนี่ยอ่ะมึงจะให้อะไรกู ไม่มีของในตัวเลยเนี่ยมึงจะให้อะไรกูขอตัวไปเลยไม่ต้องขอจะขอตัวไปเยี่ยวขอตัวไปเข้าห้องน้ำไปขี้ไปอึไม่ต้องขอครับไปเลยครับผมไม่ใช่ครูประจำชั้นคุณนะครับ
ผมได้มาแล้วหนึ่งตัว
ฮะจริงเหรอ
ตัวสีฟ้า
ให้แล้วไม่มีใครให้ของผมเลยว่ะ
บอกแล้วตัวปลอมมันต้องได้เยอะกว่า
มันตัวปลอมนะนั่นน่ะมันตัวปลอมนั่นน่ะมันตัวปลอมจะไปให้ของมันน่ะเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ เขาตัวปลอมครับทั้งสองคนเลยไอ้ห่านี่มันก็มั่วชิบหายท่านผู้ชมครับแอดผมตรงกันขนาดนี้มันบอกว่าชื่อแอดผมไม่ตรงกันเขาปลอมตัวมาโอ้ไอ้พวกนี้แบบถามจริงมึงไม่ดูคลิปกูเหรอวะ พี่คิวได้กี่ตัวแล้วพี่
ได้ตัวเดียว
ตัวจริงต้องให้ปัญญาอ่อนตัวจริงต้องให้หาเลยของกูมีทุกอย่าง
ตัวสีฟ้า
<laughs> เฮีย
ตอนนี้ตัวปลอมกำลังทำการหลอกล่อคนครับ
นี่มีคนบอกว่านี่อันนี้ตัวจริงอันนี้ตัวจริงผมมาตัวจริงแต่ตัวปลอมจะได้ของก่อนเนี่ยนะแม่งไม่ใช่ละ <laughs> ไม่ใช่ละ ตัวจริงไหมครับ <laughs> เออแล้วแม่งไม่สนใจตัวปลอมไม่สนใจกูตัวจริงตัวจริง โอ้ พี่อ่านเองมันตัวปลอมมันแปลกๆคือมันแปลกตั้งแต่มึงอะไปสนใจชุดดำแต่มึงไม่สนใจกูแล้วเออ คนดังเปล่าครับใช่ครับผมคนดังครับเฮ้ยผมได้ตัวทองมาหนึ่งกดซีกดซี
ได้มาอีกหนึ่งตัวครับผม
เฮ้ยตัวตัวตัวอะไรอีกหนึ่งตัวเนี่ย
เอ่อ ตัวขาวครับ
เฮ้ยได้ตัวทองแล้วหนึ่งแล้วว่ะตัวจริงตัวจริง โอ้ ทุกคนดูดิคนไปรุมไอ้ตัวนั้นมากกว่าผมอ่ะผมบอกกี่ครั้งแล้วว่าถ้าเห็นคนแต่งตัวชุดดำๆแบบนี้นะฮะอย่าไปให้ของมันสรุปก็คือไม่มีใครฟังผมเลยนะครับแบบนี้ก็โดนหลอกก็แล้วแต่โอเคแล้วแต่แม่ง ถ้า <laughs> จะโดนหลอกไปก็แล้วแต่แล้วงั้นน่ะเออ ผมมาทำคลิปเตือนขนาดนี้แล้วถ้ายังมีคนแบบหลงเชื่อแล้วให้ของอยู่เนี่ยก็แล้วแต่นะครับอืมมันจะให้ปะเนี่ยให้ก็กดเฉียวมาน้องถ้าให้รอบเนี้ยคือผมได้สี่ตัวเลย เอาไรนี่ลีลาเว้ยไม่ให้ก็อย่าให้ <laughs> ลีลาชิบหายเลยคือแบบคือเขาเห็นผมแจกอ่ะคือกลายเป็นว่าเขาไม่ให้ของผมแต่เขาจะเอาของจากผมแทนนะครับเออเราทำคลิปแจกไว้เยอะเนาะกลายเป็นว่าเรามาขอไม่ได้แต่กลายเป็นว่ามีคนมาขอเราแทนแล้วกลับกันครับตัวปลอมเสือกได้ของแต่ตัวจริงดันถูกขอของครับอืมโคตรดี
ได้มาอีกสามตัวครับ เป็นตัวขอบสีฟ้าตัวธรรมดา
อือหือ ผมได้ตัวทองมาอีกสองตัวผมได้ตัวทองมาสามตัวละตอนนี้ ถึงจะได้มาก็ไม่รู้สึกดีใจนะเพราะว่าตัวพี่คิวแม่งได้ของเหมือนกันน่ะผมอุตส่าห์คิดว่าผมมาทำคลิปเนี้ยผมคิดว่าพี่คิวแม่งต้องไม่ได้แน่ๆแต่สุดท้ายก็มีคนให้ของอยู่ดี ท่านผู้ชมครับชุดดำชุดนั้นมันตัวปลอมนะครับท่านผู้ชมมันตัวปลอมนะเพื่อนๆผมแต่งตัวแบบนี้
ใช่
เนี่ยนี่คือตัวผมท่านผู้ชม แม่งจะช่างแม่งก็ไม่ได้เพราะว่าแม่งเดี๋ยวไปหลอกคนอื่นนะฮะกูตัวจริง
เนี่ยดูก็รู้แล้วว่าเด็กมาลุมชุดเก่ากันน่ะ
ตัวจริงตรงนี้เว้ย <laughs> ถามจริง นั่นมันตัวปลอมเฮ้ยพี่คิวนับรวมวันนี้พี่ได้กี่ตัวแล้วพี่
เอ่อประมาณหกตัวครับ
โอ้โหแล้วผมได้แค่สี่ จบแล้วแบบเนี้ยคนโดนหลอกเต็มเลย มันมีคนขอพี่ออกคลิปด้วยว่ะขอออกคลิปมา
ตัวจริงไม่เล่น Toilet Tower Defense แล้วเออมันมีคนรู้ตัวอยู่
<laughs> ขอบคุณที่รู้ตัวนะครับปลอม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 
มันเริ่มมาลุมด่าผมแล้ว
<laughs> เออ
<laughs> อย่ามาสตอเออลุมด่าผมแล้ว
ผมตัวจริงผมอยู่ตรงนี้ผมอยู่ตรงนี้ตัวจริงอยู่นี่ ตัวนั้นน่ะตัวปลอมเออ อ่าเริ่มมาหาตัวจริงแล้วเริ่มมาหาตัวจริงแล้ว กูตัวจริง <laughs> เฮ้ยท่านผู้ชมครับผมไม่รู้ว่าผมต้องทำคลิปเตือนแบบนี้อีกสักกี่รอบนะครับว่าตัวชุดดำเนี่ยผมไม่แต่งแล้วผมอุตส่าห์คิดว่าผมเนี่ยต้องได้คนเดียวแน่นอนเลยนะฮะสรุปน้องๆยังไม่จดจำเลยว่าผมแต่งตัวแบบไหนนะฮะดันมาจำไอ้ตัวชุดดำเนี่ยมากกว่าชุดที่ผมเพิ่งซื้อมาใหม่นะฮะขนาดผมแต่งตัวเป็นชุดเนี่ยยังมีคนหาผมเป็นตัวปลอมเลยอะชุดมันราคาตั้ง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน โรบัคนะครับมันน้อยคนมากนะที่จะกล้ามาก๊อปปี้ชุดนี้ผมอ่ะ โอเค ยังไงก็ต้องเอ่อเตือนอยู่ดีนะครับว่าชุดดำชุดนี้ผมไม่แต่งแล้วถ้าเจอคือตัวปลอมแน่นอนและอย่าไปให้ของนะฮะขอร้องล่ะช่วยรู้ตัวกันหน่อยนะครับไม่งั้นเนี่ยก็จะมีคนออกมาพูดว่าผมโดนหลอกผมโดนโกงแล้วตอนให้ไม่คิดก่อนวะนะครับอืมคือพี่คิวได้มาห้าตัวครับจะเป็นตัวกากผมได้มาสามตัวนะฮะแต่เป็นตัวทองนะครับถ้าพูดถึงความแข็งแกร่งนะฮะผมจะดีกว่าแต่ถ้าพูดถึงการได้เยอะพี่คิวได้เยอะกว่าครับใครคุ้มกว่าเพื่อนๆก็ตัดสินใจกันเอานะครับผมอือฮึและสำหรับใครนะครับที่ยังไม่รู้ว่าตัวจริงผมนะฮะแต่งตัวแบบไหนนี่คือแบบนี้ครับนี่คือหน้าโปรไฟล์ตัวละครผมนะฮะและชื่อนะครับชื่อตัวละครกับชื่อแอดต้องตรงกันนะฮะและไอ้คนที่อยู่ในคลิปถ้ามึงมาดูคลิปกูนะชื่อกูเหมือนกันขนาดเนี้ยมึงบอกว่าไม่เหมือนน่ะมั่วซั่ว <laughs> ขอพูดหน่อยเถอะ นะครับและผู้ติดตามผมนะฮะคือตอนนี้นะฮะ สิบจุดเก้า เค แล้วนะฮะฝากมาติดตามให้ถึง สิบเอ็ด เค ด้วยนะครับจะขอบคุณมากเลยนะฮะโอเคและสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าชอบนะครับอย่าลืมครับกดไลค์กด ซับสไครบ์ กันด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมกันจนจบและสวัสดีครับ อย่าให้ใครหลอกนะครับผมโอ้ยโทษทีพูดติดขัดเป็นร้อนในนะฮะ เฮ้อ